ประธาน สภาที่เคารพครับ เรื่องที่จะต้องนำเสนอเป็นเรื่องด่วนเพราะว่า เป็นความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้ ก็เนื่องจากตั้งแต่เป็นที่ทราบดีนะครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็มาตอบว่า โรคอหิวาแอฟริกาสุกรหรือ Africa Swine Fever นั้น เกิดขึ้น มาเป็นร้อยปี แต่ว่าที่อื่นนี่เขาไม่มีปัญหานะครับในอเมริกาหรือยุโรปเขารู้จักการ management การบริหารจัดการฟาร์มที่ดี ก็เป็นที่ทราบเหมือนที่รัฐมนตรีว่าเมื่อกี้ก็คือโรคนี้ ไม่มีวัคซีน ไม่มียารักษา แต่ปี 61 นั้น โรคนี้อุบัติขึ้น ที่ประเทศจีน ทำให้ผู้เลี้ยงมีอาชีพการเลี้ยงสุกรเขารับทราบกันหมดครับว่าอุบัติขึ้นที่เมืองจีนในปี 61 หลังจากปี 61 62 นี่ก็มาในทวีปเอเชียเราแทบทั้งหมด รวมวันนี้ เชื้อนี้กระจายไป 34 ประเทศ และทุกประเทศ เขายอมรับในข้อเท็จจริงว่าเกิดโรคระบาดนี้จริงๆของเราเอง มีการพยายามไถ่ถามไปยังรัฐบาลยังกรมปศุสัตว์ก็ปฏิเสธมาตลอด เราปกปิด OIE เราปกปิด FAO ทั้งสององค์กร เราปกปิดเราไม่ให้เขาทราบนะครับทราบมาจากกรมปศุสัตว์เองผมก็มีข้อมูลภายในว่าเขาพยายามถามมาที่กระทรวงเกษตร แต่พวกเราก็ปฏิเสธตลอดไม่ยอมรับข้อเท็จจริง <coughs> โรคนี้เกิดขึ้นผมต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อ3 ปีก่อน เกษตรกรบ้านผมนะครับในจังหวัดพะเยาเนี่ยมาเล่าผมฟังว่า ใกล้เข้ามานะครับออกจากจีนมาประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับ มาแจ้งให้ผมทราบโดยตลอดผมก็ทราบก็เลยถามเขาว่ามันเป็นโรคอะไร เขาก็บอกโรค Africa Swine Fever มันระบาดไปทั่วไปที่เกษตรกรนะครับเขาไม่ได้จบสัตวแพทย์ไม่ได้จบสัตวบาลเพียงแต่เป็นผู้เลี้ยงหมู 40-50 ตัวหลายคนก็มาเล่าผมฟังสุดท้ายในปี 62 นั้น โรคนี้ก็เข้ามาสู่จังหวัดเชียงรายและพะเยาในภาคเหนือทั้งหมด ในขณะนั้น เดชะบุญครับ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทย เห็นเหตุการณ์ว่ามันจะระบาดไปทั่วประเทศ เขาก็ได้จัดการนะครับ ออกเงินกัน ตัวละ10 บาท30 บาทได้เงินประมาณ200 ล้านไปจ่ายรอบแรกที่ภาคเหนือไม่ใช่เงินรัฐบาลนะครับ เป็นเงินสมาคมผู้เลี้ยงหมูซึ่งเกรงว่าโรคนี้จะระบาดทั่วประเทศ เขาทราบครับ ผมเองก็ได้เจอนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเขาก็บอก AFS แต่ผมก็ ฟังว่ามันใช่อย่างนั้นจริงๆชาวบ้านทราบ เกษตรกรทราบทุกคนทราบ แต่ที่ไม่ทราบก็คือรัฐบาลนี้ อธิบดีกรมปศุสัตว์ไม่ทราบ เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสได้ฟังท่านรัฐมนตรีตอบว่า มันเป็นโรคลักษณะอาการโรคเพสท่านครับ เกษตรกรทราบเนี่ย คนที่จบสัตวแพทย์ไม่ทราบไม่มี ท่านต้องไปถามสัตวแพทย์ทุกคนในประเทศไทยนี้เขารู้ เมื่อวานเนี่ยครับ มีการประชุมเรื่องนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์และคณะ สัตวแพทย์เขามาคุยกันเขาก็บอกเป็นโรค AFS ครับ ไม่ใช่โรค PRRS ที่ท่านพูด ท่านรัฐมนตรีมาตอบว่าอาการวิการเขาไม่ใช่อาการนะครับทางสัตวศาสตร์นี่เขาเรียกวิการ วิการอาการใกล้เคียงกันไม่ใช่ฮะ โรค PRRS นั้นเป็นโรคที่ประจำถิ่นของประเทศนี้ในเอเชียรู้จักกันหมดครับโรคอหิวาสุกรเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งมันมีวัคซีนนะท่านรัฐมนตรี ท่านเข้าใจไหมครับมันมีวัคซีน ถ้าเป็นโรค PRRS ทำวัคซีนจะซื้อจากบริษัทไหนก็ได้ มันป้องกันได้ครับ ถ้าเป็น PRRS ท่านฉีดยา 2-3 เข็มเมื่อกี้ท่านก็พูดออกมามันหาย แล้วทำไมครับ ท่านสั่งให้กรมปศุสัตว์ไปฆ่าหมูชาวบ้านแล้วฝังไว้น่ะ ก็มันหายทำไมไม่รักษาไปฝังหมูเขาทำไม ไปจ่ายทำไม200 ล้านของเงินสมาคมมาท่านทำอะไร ไม่รู้จริงอ่ะหรือแกไม่รู้ ผมงงกับท่านนะ ฟังคำตอบท่านเนี่ยไม่ใช่ละไม่ชอบมาพากลเป็นที่มาเขาสงสัย ปกปิดทำไม ปกปิดจนเขาสงสัยว่ามีอะไรกับใครบริษัทไหนหรือไม่ บังเอิญผมนี่ก็ เรียนมาด้านนี้มีเพื่อนมีฝูงตั้งแต่เหนือจดใต้หลายบริษัท ผมก็ถามเขาว่ามันเป็นโรคอะไร ถามจริงๆบริษัทยักษ์ใหญ่ครับเขาก็บอก กับโรค Africa Swine Fever เขาก็บอกอย่างนี้หมดท่านไปฟังที่ไหนมาเป็น first อธิบดีครับ ให้ข้อมูลท่านอย่างนั้นนะครับ ผมสงสัยนะครับชาวบ้านก็สงสัยกันหมดทำไมท่านพูดอย่างนั้น ทำไมไม่พูดความจริง วันนั้น เมื่อปี 62 พรรคเพื่อไทยใส่ใจนะครับไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะครับ พรรคเพื่อไทยยื่นกระทู้ถามรัฐบาล นะครับ ถามไปยังกระทรวงเกษตรโดยนายกฤษดาตันเทิดสถิตส เทิดทิศนะครับสสหนองคายพรรคเพื่อไทย ถามท่านไปครับเมื่อปีวันที่15สิงหาคมปี62ท่านตอบมาดีมากนะครับ เนี่ย ตัวแทนเนี่ยจะตอบมาอย่างดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอบมานะครับ ก็บอกว่าเป็นอหิวาแอฟริกา ท่านได้ตั้งคณะกรรมการหลายชุดแต่ผมไม่รู้ว่าชุดที่ตั้งมานะมีการประชุมกันจริงหรือไม่ ท่านบอกเป็นวาระแห่งชาติ ขอดูหน่อยที่เอกสารวาระแห่งชาติที่ประชุมกันกี่ครั้งเนี่ยวาระแห่งชาติเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ทำอะไรเล่นๆได้ไงครับวันนี้เสียหายไปหลายแสนล้านท่านรับผิดชอบอะไร ท่านบอกจะเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอหิวาในสุกรในแนวปฏิบัติของโรคอหิวาในสุกรอย่างจริงจัง รัฐบาลเตรียมแผนพร้อมแล้ว ซ้อมรับมือโรคอหิวาแอฟริกาสุกรจัดตั้งวอลลุ่มเตรียมความพร้อมห้องปฏิบัติการวินิจฉัย ร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศ OIE และองค์กรอาหารและการเกษตร FAO ท่านร่วมกับใครครับประชุมร่วมกันกี่ครั้งครับ ขอดูวาระการประชุมหน่อยที่ครับ อันนี้เป็นวาระแห่งชาติแต่ที่หนักหนาสาหัสผมข้องใจคือท่านเบิกเงินไปพันกว่าล้านนะครับ5 ครั้งเนี่ย ก็บอกเอาไปใช้ เพื่อป้องกันโรค AFS ก็ท่านพูดเองนะครับว่าเอาไปใช้แต่ท่านอธิบดีแล้วก็ตัวท่านเองนะครับท่านรัฐมนตรี ตอบหลายครั้งว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโรคเพิร์ส เบิกเงินเท็จหรือเปล่าเนี่ย ท่านเบิกเงินเท็จนะ โรคนี้ไม่มีติดเหมือนที่ท่านว่าผมก็ฟังมา 3-4 ปีท่านก็บอกไม่มีไม่มีแล้วท่านเบิกเงิน งบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันผิดกฎหมายนะเนี่ยผมว่าไม่ถูกเรื่องนะ ทำให้คนสงสัย ผมจะบอกท่านนะครับโรคนี้ ทำไมเขาต้องปกปิด ไม่ปกปิดได้หรือครับ ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าปล่อยให้ฟาร์มเล็กล้มละลายสูญหายตายจาก หลังน้ำตาร้องไห้กันทุกวัน แต่ฟาร์มใหญ่เจ้าสัว ร่ำรวยมหาศาล ร่ำรวยในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน ไม่ทั้งแผ่นดินนะครับหมูแพงหมดอันอื่นก็แพงตามเดือดร้อนหมดครับ ทุกคนที่กินหมู เดือดร้อนหมดทุกคนไม่รู้ท่านทานหมูด้วยเปล่าผมไม่ทราบนะครับท่านรัฐมนตรี แต่ผมสงสัยว่าวันนี้ ท่านปกปิดกันทำไมผมจะบอกให้รู้นะครับข้อมูลเนี่ยผมรู้มา ตั้งแต่ รอบแรกๆที่มีการระบาด หมูในจังหวัดพะเยาขนย้ายไม่ได้นะครับปศุสัตว์จังหวัดไม่ให้ขน แต่หมูซีกจากบริษัทใหญ่ไปได้ครับ ไปทั่วประเทศ ไปทำไม ไปได้อย่างไร ของคนอื่นไม่ให้ขนนะครับ แต่ปรากฏว่าในปี 62-63 ท่านประธานครับผมต้องฟ้องท่านเลยนะครับ มีการขนหมูไปประเทศจีนโดยเฉพาะปี 63 ไม่ต่ำกว่า2 ล้านกว่าตัวนะครับนั่นคือไปแบบถูกต้อง ผ่านที่ด่านเชียงแสน2 ล้านกว่าตัวจากหมู22 ล้านตัวท่านคิดตามผมนะครับจะเล่าให้ฟัง ผมว่ามันเกินนั้นครับเพราะคนมาบอกผมว่า ถ้าจะเอาไปจริงๆไม่ต้องมีใบรับสักอย่างในปี 62-63 เนี่ยเอาไปได้ง่ายๆครับจ่ายชิปปิ้ง ตัวละ800 บาท อันนี้ครับหมูเถื่อนที่ออกไปเนี่ยรัฐไม่ได้อะไรเลยเข้ากระเป๋าใครบ้างผมไม่รู้ เพราะมันผลประโยชน์หลายพันล้านนี่ ใครบ้างไม่รู้ผมไม่ทราบนะท่านไปตรวจสอบกันตัวเอง ท่านได้กันอย่างนี้ก็เลยไม่กล้าประกาศเป็น AFS เพราะอะไรครับถ้าประกาศไปมันขนย้ายหมูยากขึ้น ทำให้คนเสียโอกาสในความร่ำรวยในครั้งนี้ ใครก็ทราบท่านไปอยู่ที่ไหนมาท่านไม่ทราบ ท่านรัฐมนตรีไปจังหวัดอื่นเรียกแต่สสเรียกผมบ้างดิ ผมจะพาท่านไปดูฟาร์มหมูที่มันเขาล้มละลายอ่ะท่าน ชาวบ้านรู้อ่ะ เห็นเรียกคนนั้นคนนี้ไม่เรียกผมนะท่านตามผมบ้างดิเดี๋ยวเบอร์โทรให้ ไปด้วยกันผมจะพาท่านไปดูว่าฟาร์มไหนเขาเสียหายขนาดไหน เขาเดือดร้อนขนาดไหนแผ่นดิน จะลุกเป็นไฟเพราะท่านเนี่ยครับมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยผมต้องกล่าวหาว่าท่านรู้ด้วยเปล่าอยากถามแค่นั้นเอง การนำหมูออก การนำท่านเชื่อไหมว่า หมูออกจากประเทศเราไปจีนผมว่าเกิน5ล้านบาท เกิน5ล้านตัวนะครับขอโทษครับประมาณไม่ต่ำกว่า5ล้านตัวต่อปี เพราะมันมีตั๋วผีเนี่ยครับ จุดที่จ่ายตังค์กันเขาไปทำที่อุตรดิตถ์นะท่านที่ภาคเหนืออีสานผมไม่ทราบ ภาคอื่นไม่ทราบถ้าท่านไม่รู้ท่านไปดูหน่อยอุตรดิตถ์ทำอะไรกันน่ะ การขนหมูจากภาคกลาง ไปสต็อกที่อุตรดิตถ์เอาเชื้อไปปนเปกันที่นั่นหมดใครก็รู้ท่านครับมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ท่านมองกันเป็นเรื่องเล็กก็จะปกจะปิดไปดังไงเรื่องมันเดือดร้อนขนาดนี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับผมจะบอกท่านนะครับในขณะที่โรคระบาดเนี่ย มีการชำแหละหมูบริษัทใหญ่ๆมีตังค์ ชำแหละหมูไปแช่ห้องเย็นวันนี้ไม่ใช่ห้องเย็นทั่วไปนะครับ ห้องเย็นที่เก็บผลไม้ก็เต็มไปด้วยหมูซีก มหาศาลนะครับ นี่ต้องขอบคุณทางสุขานะครับที่ตรวจจับเจอ 200,000 กว่ากิโล ผมว่าทั้งประเทศเนี่ยหลายจุด ตู้เย็นที่เก็บผลไม้ทั้งหลายจะปนเปื้อนไปเพราะท่านเอาหมูไปเก็บกันเนี่ยครับเยอะแยะไปหมด มีทั่วไปเขาเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง ท่านก็ยังอุตส่าห์โอ้ท่านอธิบดีพาตัวคนไปตรวจที่ปทุมธานี ไปตรวจโกดังเก็บ เนื้อวัวกับเนื้อแพะ ไม่รู้ที่จริงๆอ่ะ ไม่ถูกครับ บอกผมดิเสาร์อาทิตย์ว่างพาไป กล้าตรวจไหม กล้าเข้าไปไหม เอาความจริงมาตีแผ่วันนี้กักตุนมาเป็นล้านล้านกิโล ร่ำรวยมหาศาล หากินความทุกข์ยากพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่รู้สึกรู้สานะครับท่าน ผมอายแทนนะครับ ในการทำงานแบบนี้ ผมมาเนี่ยไม่ได้มาต่อว่าท่านนะมาแนะนำท่านนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยท่านมันมี ถ้าวันนั้นเมื่อปี61 62ท่านรับว่าใช่ก็มันความจริงมันใช่ ท่านก็ อธิบายชาวบ้านได้คนที่ทำปศุสัตว์เขาก็จะเข้าใจในการ management ในการบริหารจัดการฟาร์ม เดี๋ยว ก้าวไกลก็จะมาพูดเขาก็เป็นสัตวแพทย์ก็รู้เหมือนกันเขาสัตวแพทย์ผมสัตวบาลผมรู้ดิ วิธีบริหารจัดการฟาร์มยังไง บริษัทใหญ่เขาทำอย่างไรไม่ให้ตาย ต้องเป็นแบบปิด ปิดแบบขนาดไหนไม่ต้องปิดแบบหนักหนาท่านอย่าเพิ่งตอบใจเย็นท่านรัฐมนตรี อย่าเพิ่งเปิดไมค์ให้ผมพูดจบก่อน ให้เขาตรวจสอบวิธีการแก้ไขเนี่ยหมูเข้ามาในฟาร์มไม่ให้ติดเชื้ออย่างไร นะครับมันมีวิธีทำอยู่ ก็ มันไม่มีเลยครับ โรคนี้ยารักษาไม่มีวัคซีนแล้วยุโรปเขาเลี้ยงได้ไงอเมริกาเลี้ยงได้ไงเยอรมันเลี้ยงได้ไงก็เขาใช้วิธี management วันนั้นเมื่อปี61ท่านรู้แล้ว รีบบอกรับความจริงประเทศอื่นเขารับความจริงหมดเราก็บอกความจริงให้เขาทราบว่ามัน อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็บอกวิธีบริหารจัดการฟาร์มปศุสัตว์มีทุกอำเภอเนี่ยไปอบรมเขาดิครับ ท่านไม่ได้อบรมเขา เพิดชาวบ้านก็ไปทำวัคซีนเพิดนั่นแหละครับว่าโอ้สบายเพิดง่าย ทำวัคซีนก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะเขาเข้าใจผิด จนสุดท้ายหมูเขาตาย ท่านจ่ายให้เขา 70% จะขายหมูได้ล้านหนึ่งได้ 700,000 บาท ขาดทุนไป 300,000 และท่านก็ห้ามเลี้ยง ท่านไม่ให้เลี้ยงหมูอีกปศุสัตว์ท่านไปสั่งห้ามเลี้ยงหมูนะครับ3 ปีไปเนี่ย นี่ธนาคารนี่ไฟแนนซ์ยึดรถเขา ยึดบ้านอีกฟ้องล้มละลายกันเยอะแยะไปหมดท่านไม่รู้อ่ะ ผมอยากพาท่านไปเยี่ยมฟาร์มหมูที่เขาเสียหายจริงๆแล้ววันนี้ผมก็กลับปราปัดจากที่ผมไปแถลงข่าวท่านก็บอกว่าโอ้ยเอาเงินไปให้ กู้รายละแสนเลี้ยงหมูใหม่ ถ้าไม่ได้ถามลูกน้องอ่ะอธิบดีสั่งห้ามเลี้ยงนะ3 ปีอ่ะแล้วท่านจะให้เลี้ยงเหรอ ฆ่าเชื้อได้ยังครับ มันผิดหลักการตั้งแต่วันแรก วันแรกที่ท่านสั่งให้ฆ่าหมูเขาแล้วฝังในฟาร์มครับ มันผิดหลักการ มีถูกที่ไหนเท่ากับบอกว่าต่อไปนี้เองอย่าเลี้ยงนะ เอาหมูฝังที่นี่หมูมันมีเชื้อ เมื่อกี้ท่านจุลพันธ์ก็บอกเชื้อที่อยู่ในดินได้3 ปี ท่านทำไงเนี่ย ก็ไม่บอกเขาทีแรกเขาเสียหายอะครับ แล้ววันนี้บอกเอาตังไปอีกแสนมันจะเป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อนหนี้ซ้อนเลี้ยงหมูหมูตายอีกท่านจะรับผิดชอบอ่ะท่านค้ำประกันเงินกู้เขาแล้วครับ หรือให้เขาค้ำเอง เขาเจ๊งอีกรอบสองท่านทำไงครับเขาตายนะครับ ตอนนี้ก็เดือดร้อนหนักแล้วท่านเนี่ยผมก็แนะนำว่าท่านไปคุยกันก่อน ปรึกษาหารือกันให้ดี ระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรวันนี้ ท่านก็ต้องไปดูต้นทุนการผลิตทั้งไก่ด้วยเนี่ยเมื่อวันนาวานเนี่ยกระทรวงพาณิชย์บอก ไม่ให้ไก่ขึ้นราคา ท่านรู้ไหมต้นทุนอาหารขึ้นไปตั้ง 30% อยู่ได้ไงครับคนทำปศุสัตว์ มันมีหลายๆปัจจัยไม่ใช่กำหนดราคาอย่างเดียวท่านต้องไปดูว่าเขาเกิดปัญหาอะไร วันนี้ที่เกิดเรื่องมากมายในวันนี้ ก็เพราะความผิดพลาดปิดบังซ่อนเร้นเพื่อใครบางคน ใครครับท่านบอกชื่อผมหน่อยดิ ผมอยากรู้เขายิ่งใหญ่มากนะครับขนาด หนังสือของ คณะสัตวแพทย์14สถาบันน่ะ ส่งให้อธิบดีกรมปศุสัตว์ หนังสือหายกลางทาง มีคนเซ็นรับล่ะ เซ็นรับอะหนังสือรับส่งมีคนเซ็นรับที่กรมปศุสัตว์แต่หนังสือหายได้ เก่งมากครับใหญ่มากสุดยอด ทำให้เอกสารสำคัญที่บอกเป็น AFS หายอะ ท่านบอกตั้งกรรมการสอบสวนภายใน7วันตอบผมหน่อยนะครับวันนี้10กว่าวันละ ได้ตัวอย่างหนังสือหายได้ไง แสดงว่าเขายิ่งใหญ่นะครับ สื่อบางสื่อเขาบอกมีใครบ้างอักษรตัวอะไรบ้างผมก็ไม่อยากเอามาเล่าในที่นี้ให้ท่านไปติดตามเอาเอง วันนี้ผมว่าเรื่องราวพวกนี้นะครับสสของเรา ฝ่ายค้านทั้งหมดรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเตรียมข้อมูลไว้เยอะมากครับผมนี่แค่น้ำจิ้มนะท่านรัฐมนตรีอย่าไปไหนนะตั้งใจฟังหน่อยครับเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวครับขอบคุณครับ
ครับ